มหกรรมคอนเสิร์ตดาราช่อง สตาร์แม็กซ์
ฝากข่าวกับท่านผู้ชมนะครับ มหกรรมคอนเสิร์ตดาราช่อง Star Max เสาร์วันที่ 19 ตุลาคมนี้ สนุกกับพิธีกรยกช่อง เสริมทัพด้วยศิลปินดาราอีกมากมาย และร่วมรุ้นรับทองกันทุกชั่วโมงนะครับ เน้นนะครับว่ารับทองกันทุกชั่วโมงนะครับ และที่สำคัญนะครับงานนี้นะครับช่อง Star Max ได้ร่วมกับมูลนิธิร่วมกตัญญูนำทีมโดยพี่ไทยเอกพันธ์และพี่ท็อปบินบรรลือฤทธิ์นะครับ รับบริจาคสิ่งของเพื่อช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมในตอนนี้นะครับ ใครมีสิ่งของหรือเครื่องใช้ที่อยากจะมาบริจาคมาเจอกันได้นะครับ ที่มหกรรมคอนเสิร์ตดาราช่อง Star Max ของเรานะครับ ในวันเสาร์ที่ 19 ตุลาคมนี้ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตณลานด้านหน้าโรบินสันนะครับ ตั้งแต่เที่ยงวันเป็นต้นไปเลยนะครับ พบกับไชยา มิตรชัยและดาราพิธีกรอีกมากมาย ขอบอกเลยครับว่าถ้าใครพลาดเสียดายมาก
มหกรรมคอนเสิร์ตดาราช่อง สตาร์แม็กซ์